สวัสดีค่ะ วันนี้หนูได้เป็ดหน้าบูดมาจาก Kinokuniya นะคะ อืม การ์ดยัง ได้ตัวนี้ นะคะ นี่เลยนะคะ เป็ดหน้าบูดจะใช้ขนาดนี้ จริงด้วย มันนุ่มมาก เอ้า เป็นอย่างนี้แล้วมีของอะไรอีกไหมอ่ะ มีแค่เท่านี้เหรอ มีในกล่องอีกไหมเนาะ นี่ในชุดของมัน ก็หาอยู่ตั้งนานแต่แต่แล้ว อะไร น่ารักอะ ตอนแรกมันดูเหมือนลูกเจี๊ยบเลยใช่ไหมคะทุกคน เป็ดหน้าบูดกำลังดูเหมือนพวกหนูได้ตัวนี้ Wanna Sleep Duck นี่นะคะชุดของมัน กระโปรงมันหรือว่าหมวกมันอะหมามิ หมวกมัน หมวกมันจะใส่ยืดๆหน่อย ทุกคนต้องดู ถ้าเกิดมีคนมีเหมือนหนูก็ มันไม่ช่วยหนูเลย หนูใส่ชุดได้แล้วนะคะ มันมีหมอนนุ่มๆ แล้วก็ใส่หมวกข้างหลังก็จะหมวกใหญ่เหมือนดอกไม้หน่อยนะคะ แต่ว่าที่สุดอะหนูอยากได้ตัว นี้ Peace Peace Duck มันเพิ่งเหมือนเหมือนสวัสดีเลยอะค่ะ สวัสดีค่ะแบบนี้อะค่ะ